วิธีการเล่นบทบาทภราดรแห่งเมสันในเกมล่ามนุษย์หมาป่า คืนแรก ผู้ดำเนินเกมจะเรียกให้ ผู้เล่นที่เป็นภราดรแห่งเมสันทุกคนลืมตาขึ้น เพื่อให้รู้ว่าใครเป็นภราดรแห่งเมสันบ้าง ซึ่งผู้เล่นที่ได้รับบทบาทภราดรแห่งเมสันจะต้องไม่แสดงตัวว่าเป็นพวกภราดรแห่งเมสันไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ในช่วงกลางวันภราดรแห่งเมสันจะทำทุกอย่างเหมือนชาวบ้าน เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น GamesKradarn ยกตัวอย่างมาให้รับชม ดังนี้นาย เอ กับนาย บี เป็นภราดรแห่งเมสัน ในรอบของการหารือนาย เอ กับนาย บี สื่อสารแบบอ้อมๆที่สื่อไปถึงภราดรแห่งเมสัน ซึ่งอาจถูกผู้ดำเนินเกมรู้สึกได้ว่าสองคนนี้เป็นพวกภราดรแห่งเมสัน คืนนั้นนาย เอ จะถูกฆ่าโดยองค์กรลับ เช้าวันต่อมา ผู้ดำเนินเกมจะประกาศผู้เล่นที่ถูกหมาป่าฆ่า และนาย เอ ที่โดนฆ่าโดยองค์กรลับ ซึ่งทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับผู้ดำเนินเกมเป็นผู้ตัดสินใจ ระหว่างการเจรจา ถ้าโดนใส่ความว่าเป็นหมาป่า แล้วแก้ตัวว่าไม่ใช่มนุษย์หมาป่า แต่เป็นภราดรแห่งเมสัน คืนนั้น คนที่พูดจะโดนฆ่าโดยองค์กรลับ ถ้ามนุษย์หมาป่าแก้ตัวจากข้อกล่าวหาว่าเป็นภราดรแห่งเมสัน คืนนั้นหมาป่าจะถูกฆ่าโดยองค์กรลับ หากหมาป่าเลือกฆ่าผู้เล่นที่ถูกจับได้ว่าเอ่ยถึงภราดรแห่งเมสัน อาจทำให้เสียสิทธิ์ในการฆ่าของคืนนั้นไป การปกป้องจากนักบวชหรือบอดี้การ์ดไม่ส่งผลต่อการฆ่าโดยองค์กรลับ บทบาทนี้ให้อำนาจผู้ดำเนินเกมเป็นนักฆ่าแห่งองค์กรลับของภราดรแห่งเมสัน
และถ้าไม่ซื้อเกมไปเล่น คืนนี้องค์กรลับอาจแอบอยู่ใต้เตียงคุณก็ได้